สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลักเพื่อไทยซัดถาวรประชาธิปัตย์อย่าสวมวิญญาณกปปส.จ้องจับผิดทักษิณปมการบินไทย อนุสรณ์ซัดถาวร อย่าหาทำ สวมวิญญาณกปปส.จ้องจับผิด โวยุคทักษิณทำบินไทยกำไรห้าปีซ้อนนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด โฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีนายถาวรเสนเนียม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พรรคประชาธิปัตย์ ระบุการบินไทยเริ่มขาดทุนปี ห้าหนึ่ง กว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เหตุจากซื้อเครื่องบิน เอ สามสี่ศูนย์ จำนวน สิบ ลำ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ว่า ตนได้เคยยกผลประกอบการ ห้า ปีของการบินไทยในสมัยรัฐบาลนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี นอกจากจะไม่ขาดทุนยังสามารถทำกำไรได้ ห้า ปีซ้อน คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่น บาท ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบหกล้านแปดแสนสามหมื่น บาท ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กำไรสุทธิ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กำไรสุทธิ หกพันสามร้อยสี่สิบสองล้านหกหมื่น บาท นายอนุสรณ์กล่าวต่อว่า นายถาวรต้องนำข้อเท็จจริง ตัวเลขผลประกอบการที่เป็นจริงมานำเสนอ อย่าพูดแบบคลุมเครือ เพื่อให้คนเข้าใจผิดในข้อเท็จจริง แผนการจัดซื้อเครื่องบิน ดำเนินการโดยบอร์ดการบินไทย ที่มีผู้แทนหน่วยงานรัฐอยู่ในบอร์ดมากมาย มีสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคม หรือสสช.ให้คำแนะนำ เมื่อเห็นโอกาสจึงซื้อ ไม่น่าจะมีรัฐมนตรีจากรัฐบาลไหน ไปเดินช้อปปิ้งเครื่องบินมา แล้วสั่งการให้บอร์ดการบินไทยซื้อตาม การบินไทยในยุครัฐบาลดอกเตอร์ทักษิณทำกำไร ห้า ปีซ้อนนายถาวรไม่กล่าวชมสักคำ แต่พอการบินไทยขาดทุนในช่วงที่รัฐบาลดอกเตอร์ทักษิณพ้นไปตั้งนานแล้ว ยังพยายามหาช่องจะไปกล่าวโทษย้อนหลัง เหมือนสวมวิญญาณกปปส.เก่า เป่านกหวีดชัตดาวน์ประเทศ คนดีชอบแก้ไข นายถาวรต้องเปลี่ยนวิธีคิด จะทำอย่างไรให้การบินไทยในยุคปัจจุบัน สามารถแก้ไขปัญหาได้สำเร็จไม่ใช่ว่างงานจนปัญญาหาทางพัฒนาไม่ได้ ก็เลยเอาเวลามานั่งหาช่องกล่าวโทษรัฐบาลก่อนแบบนี้ไม่ถูกต้อง นายอนุสรณ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ